มองตายิ่งพาอุราไว้วัน
มองฉันแล้วทำให้หวั่นหัวใจ
มองเธอแล้วพี่ก็อยากชิดไกล
ไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดกัน
เอวองค์ของนวลอนงงามยิ่ง
กลัวจริงพี่มาเพ่งสัมพันธ์
กลัวทำไมนะพี่เป็นชายรักมัน
รักกันไม่นานก็ คลาย
เดือนยังอยู่คู่ดาวน้องสาวจะคู่กับใคร
จะมาห่วงน้องทำไม ผู้ชายมากมายนะพี่
น้องรังเกียจ ชายจนมากใช่ไหมคนดี
พี่อย่ามาพูดอย่างนี้ จนมีน้ำไม่สำคัญ
มองตายิ่งพาอุราร้อนเผา
มองสาวไม่ทำตาวาวยามมัน
เวรกรรมของพี่ที่ทำไว้นาน
ไม่มีวันรักกันหรอกพ่อคุณ
เดือนยังอยู่คู่ดาวน้องสาวจะคู่กับใคร
จะมาห่วงน้องทำไม ผู้ชายมากมายนะพี่
น้องรังเกียจชายจนมากใช่ไหมคนดี
พี่อย่ามาพูดอย่างนี้ จนมีน้ำไม่สำคัญ
มองตายิ่งพาอุราร้อนเผา
มองสาวไม่ทำตาวาวยามมัน
เวรกรรมของพี่ที่ทำไว้นาน
ไม่มีวันรักกันแล้วพ่อคุณ
ต้องมีวันรักกันสิแม่คุณ
ช้าก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมเล่า
เรายังไม่รู้จักกันดีพอเลยนี่ผู้ชายใจเร็ว
อุ้ยเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาคุยกันเดี๋ยวเดียวก็กัดกันแล้ว
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ก็จูบกันแล้ว
<laughs> นี่ เธอทำยัง
คุณนี่ไม่ทันสมัยเลย โอ้โหโบราณเนาะ
ก็เรา ก็ฉันเป็นคนโบราณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้คุณเป็นใครฉันเป็นใคร
อืม ก็เป็นหนุ่มบ้านนอกอายุเพิ่งสิบแปดก็วัยรุ่นก็ใจร้อนอย่างนี้แหละ
อ๋อวัยรุ่นใจร้อนเนาะเพิ่งสิบแปดเอง
นี่มารอแม่ต่อไปมีเรื่องอะไรบอกนะนี่
ชื่ออะไร
นี่นะ
เธอเป็นใคร
ชื่อไทย
ชื่อไทย
แม่แม่ทองเข้าไปหาน้อง
เป็นลูกสาว
ต่อไปมีเรื่องอะไรบอกเลย ฐานะพี่ชายราชบุตรเขย บุญทุ่งอะน้องชาย
อ้าว
แต่เนี่ยจะมาทวงม้าคืนเดี๋ยวพอเข้าไปเจอน้องก็ขอม้าแล้วก็กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ถ้าถ้ามีเรื่องอะไรเดือดร้อนติดต่อได้
เดี๋ยวก่อนไทย
ไหม
เธอเป็นพี่ชายของราชบุตรเขยบุญทุ่ง
ใช่บุญทุ่งกับน้องชาย
และเป็นคนที่จับม้าได้ด้วย
ก็จับมาแต่ว่าน้องเอาเข้ามาเดี๋ยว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 พี่ก็กลับแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวไปไปส่งบ้านก่อนไหมล่ะเดี๋ยวไปส่งก่อนแล้วก็
ถ้าอย่างนั้นฉันจะแนะนำตัวให้เธอรู้จัก ฉันเองมีนามว่ารุ่งทิพย์เป็นพระคณิษฐาของเสด็จพี่อมรเทพหรือเป็นพระคู่มั่นของราชบุตรเขยบุญทุ่งนี่แหละจ้า
ราชธิดา
ใช่
ข้าขอโทษ ขออภัยข้าด้วยข้าไม่รู้ข้าข้าไม่รู้จริงๆ
ไม่ ไม่เป็นไรหรอกนะไทยถ้าอย่างเงี้ยไทยบอกความจริงกับฉันว่าเธอเป็นคนจับม้าม้าได้ฉันจะกราบทูลความจริงต่อเสด็จพี่
ขอ